ก็โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็จะมาแจกตัวตัดเน็ตนะครับผม ที่พวกเขาเอาไปใช้ขายกันนะครับผม อันนี้ก็ไม่ใช่ผมทำเองอะไรหรอกก็คือผมก็ไปได้มา ผมก็อยากให้พวกคุณแบบไม่ต้องไปเสียตังค์กันไง เออก็อยากจะให้รู้ทั่วถึงเนาะใจไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออะไรกันนะครับ ก็นี่นะ เดี๋ยวจะมาทดสอบไปดูนะครับผม ขั้นตอนก็มีง่ายๆเลยนะครับ ให้พวกคุณโหลด เอ้ย คือให้พวกมึงโหลดมา เออแค่นั้นเอง อ่ะ และนี่นะครับ ชื่อของมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็ให้เรากดคลิกไปสองทีเลยไม่ต้องลงอะไรนะครับ นี่นะ แล้วเข้ามาปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ stop ให้ดูนะ ให้พวกนี้หยุดนะผมนี่นะ จะให้เรากดเลขหนึ่งนะครับ ปุ๊บ อ่ะ นี่นะครับ ก็หยุดนิ่งกันหมดแล้วนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวตัดเน็ตนะ เอาไว้ใช้ต่อยใช้อะไรได้นะ ปุ๊บ อีกทีหนึ่งเปิด เปิดดิลูก เอา นี่นะครับ ก็มาแล้วเห็นไหมประมาณนี้เลย เออ คือผมก็ใช้ไม่ได้ชินอะไรละ เพราะส่วนมากกูเลียวไง คือส่วนมากผมเล่นเน้นฝีมือนะครับ ก็ผมไม่ค่อยใช้หรอกไอ้พวกตัดนงตัดเน็ตอะไรเงี้ย ส่วนมากผมเน้นฝีมือเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไปใช้ต่อยได้แบบโอ้โหดูสุดอะ เนี่ยซ้ำด้วยซ้ำด้วยให้แล้วแหละ แอบแอบเจ้ากูเลย โอ้ยพลาดเนี่ย อ๋อไอ้ยี่ต่อยไม่ได้ <laughs> เออประมาณนี้แหละครับ แม่งต่อยไม่ได้เย็ดแม่เมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้ ก็ คืออันนี้ก็ไม่อยากให้คุณดูต้องไปเสียตังค์อะไรนะครับผมก็เลยเอามาแจกนะผมให้รู้กันทั่วถึงเนาะ ก็เห็นหลายๆช่องก็แจกแล้วแหละ ผมก็อยากจะเอามาแจกให้ทั่วๆถึงทุกคนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เราไปเจอกันครับ ไปแล้วครับผม